หัวข้อสร้างเป้าหมายชีวิตอ่ะมีอีกเรื่องนึงครับคือเรื่องพระนะครับก็มีตอนนี้เริ่มมีเพื่อนๆที่เป็น นักเลงพระเข้ามาคุยด้วยนะก็ จะบอกอีกข้อหนึ่งครับว่าอย่าคาดหวังอะไรกับผมเรื่องพระ ผมไม่เคยคล้องพระครับ ในชีวิตไม่เคยคล้องพระ เพราะว่า ไม่ได้คาดหวังอะไรจากพระแต่โอเคพระนะผมมองว่าเป็นวัตถุมงคลไม่ใช่เครื่องรางของขลังนะ ดังนั้นวิธีการคิดของผมนะพระนี่เป็นวัตถุมงคล แล้ววันนี้ผมแค่สะสมพระ เท่านั้นเอง ดังนั้นคนที่มาเล่นพระเนี่ยมันมีหลายอย่างในรูปแบบมากครับคุณลองคิดดูว่าคุณจะเป็นอะไรคุณรวยแล้วคุณค่อยมาสะสมพระ หรือคุณอยากจะสะสมพระเพื่อจะสร้างความร่ำรวย มันก็ไม่เหมือนกันอีกนะพี่น้องนะนั่นคุณลองคิดดูว่าวันนี้ผมนะ ผมเป็นคนที่โอเคผมถือว่าผมมีตังค์แล้ว แล้วผมก็ เพียงแค่ต้องการเอาชนะ ผมเคยถูกเซียนพระดูถูกจำได้ไหม นะครับ ผมเคยถูกเซียนพระดูถูกว่าผมแม่งเป็นมารศาสนาแม่งหมิ่นศาสนาอะไรสารพัดสารเพวันนี้ผมมาสะสมพระ เพราะผมต้องการเอาชนะเซียนกันนั่นเอง มึงจะโคตรเซียนขนาดไหนก็แล้วแต่ก็เรื่องของมึงนะ แต่กู ไม่ใช่เซียนพระ แต่ผมคือคนสะสมพระ และพระที่ผมมีจะต้องสุดยอดเท่านั้น นะครับ คือคุยกับใครโชว์ได้และจบพอไหมนะครับ ดังนั้นผมต้องการแค่เอาชนะเซียนพระ พระบางองค์เซียนพระไม่เคยจับ ไม่เคยมีสิทธิ์จับ เผลอๆบางคนไม่เคยเห็นองค์จริงด้วย เพราะผมเคยถูกเซียนพระดูถูก แล้ววันนี้ผมพร้อมแล้ว ผมก็เลยมาเล่นพระ แต่ผมไม่จะได้เล่นพระเพื่อจะรวยแต่ผมรวยแล้วผมจึงมาเล่นพระแล้วผมจะทำให้ดูโดยการที่ผมมีพระเนี่ย ผมไม่ได้มีไว้เพื่อขายใช่ไหมครับ คนเราเห็นไหมบอกแล้วว่าเนี่ยหัวข้อผมคือการกำหนดเป้าหมายให้ชีวิตแล้วก็ไปให้ถึง ชีวิตผมมันมีเป้าหมายทั้งระยะสั้นระยะยาว เป้าหมายเพื่ออนาคตเป้าหมายเพื่อลูกหลาน แล้วก็เป้าหมายในแต่ละวัน นะครับนะวันนี้นะผมบอกเลยว่าที่ผมมาเล่นพระเนี่ย ผมแค่หมั่นไส้เซียนเนี่ยมึงจะโคตรเซียนเหี้ยอะไรก็ช่างมึงมึงจะรวยร้อยล้านจากการค้าขายพระมึงจะซื้อองค์ละ10 ล้านอย่างก็เรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกู แต่วันนี้กูมีพระที่มึงไม่มีพอจบ แล้วพระกูก็คุยได้กับทุกคนนะกูให้กูมีพระเจ๋งพอแล้วแล้วก็มีวันนี้รู้สึกจะมีเยอะกันแล้วไม่ไหวแล้วครับผมมีสมเด็จเป็นร่วม20 องค์คุณรู้ไหมตอนนี้ นะครับดังนั้นวันนี้ เซียนพระถ้าจะคุยผมนะคือหนึ่งอย่าลืมต้องถูกจริต ถ้าคุยไม่ถูกจริตเดี๋ยวทะเลาะกัน คนเรามีเป้าหมายในชีวิตไม่เหมือนกันนะผมรวยแล้วมาเล่นพระมาสะสมเพียงเพื่ออะไรต้องการให้ว่าเฮ้ยเซียนพระต่อไปนี้มึงจะดูถูกกูไม่ได้นะ กูไม่ได้คิดจะขายพระแดกแต่กูจะต้องมีพระดี ที่มึงไม่มีแค่นั้นเอง นี่คือเป้าหมายผม นั้นพอผมมีแล้วผมก็เลือกจะพอผมไม่รู้จะเอามาทำไมไม่มีที่จะเก็บ ผมขี้เกียจรักษาขี้เกียจดูแลแล้วมันจะกลายเป็นภัยโดยการมีพระเยอะๆแล้วมีพระดีๆแล้วกลายเป็นภัยโจรขึ้นบ้านผมขี้เกียจระวัง วันนี้ผมมีแล้วนะครับ ผมมีแล้วทุกอย่างที่ผมอยากได้แล้วผมไปเล่นพระแบบเพื่อการสะสมผมถือว่าเป็น วัตถุมงคลนะครับแล้วนี้ผมก็เลยเล่น พระสมเด็จ ผมไม่ได้เล่นพระสายเกจินะครับเหนียวคงกระพันนี่ผมไม่ได้คิดตรงนั้นหรอกเพราะว่าผมไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่ แต่ผมถือว่าเอาเห็นมีแล้วเป็นสิริมงคลกับตัวเองก็พอตัวนี้ผมมีกิ่งปวเรศ2 องค์ ซึ่งผมเชื่อว่าน้อยคนจะมีโอกาสได้เห็นองค์จริง น้อยคนที่จะมีโอกาสได้สัมผัสมันเพราะว่ามันเป็นของสูง เป็นของเชื้อพระวงศ์ในอดีตตั้งแต่สมัยร.4 ร.5ผมมีแล้วต้อง2 องค์อ่ะ พอแล้ว ไม่เอาแล้วไม่ต้องเสนอมาแล้วไม่ไหวแล้วมันแพงซื้อถูก คุณก็แม่งก็เหมือนกับหาผมเห็นกับตัวซื้อแพงก็ซื้อไม่ไหวใช่ไหมครับ นะครับ มีคนบอกมีวัดไหนไม่ผ่านอันนั้นเรื่องของวัดไม่เกี่ยวกับผมนะครับ ดังนั้นผมเลยสะสมของโบราณไง เพราะพระรุ่นใหม่ผมไม่สะสมไอ้คงไอ้ไข่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าผมไม่ได้คิดว่าเป็นเครื่องรางของขลังนะผมมองว่าเป็นวัตถุมงคลและเป็นวัตถุโบราณเพื่อการสะสมและสมเด็จเนี่ยนะครับก็มีประวัติที่น่า เลื่อมใสศรัทธานะ ผมก็เลยสะสมสมเด็จส่วนพระสายเกจิเนี่ยมีน้อยมากมีไม่กี่องค์เขาให้มาก็เขาเก็บไว้มีหลวงพ่อเงิน มีหลวงปู่ทวด นะครับก็ แค่นั้นเองแต่ว่าพระสายเกจิมีคนมาเสนอผมเยอะเลยตอนนี้หลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี่ผมไม่รู้จัก นะก็มีน้องๆเนี่ยมีน้องคนนึงให้หลวงพ่อผลมานะเชื่อว่ามีน้องคนนึงวิ่งมานะพี่เห็นพระในคอผมไหมแล้วไงวะ โชว์ให้ผมดูเสร็จแล้วพี่อ่ะ องค์นี้ ผมให้พี่นะผมมี2 องค์ผมแบ่งพี่องค์หนึ่ง ผมยังไม่รู้เลยนะ ก็ไม่รู้หรอกอ่ะขอบคุณมากเนาะยังจำน้องก็ไม่ได้วันนี้ใครเอ้ยนะมึงทักกูมาหน่อยกูลืมแล้วนะครับ ว่าเจอที่ไหนอย่างไรแต่จำได้ว่าเหตุการณ์นั้นคือน้องก็ว่าเฮ้ยพี่ผมมีในคอหนึ่งองค์เนี่ยเหมือนกันเลยนะผมให้พี่หนึ่งองค์เก็บไว้ แล้วเพิ่มเมื่อวานนะมีเซียนพระมาดูเอ้ยเอ้ามีด้วยเหรอหลวงพ่อผลบอก โอ้โหเหรอคืออะไรพี่โอ้อันนี้ก็ดัง มีน้องคนหนึ่งฮะ น้องให้มาคนให้มาทั้งนั้นวันนี้พระผมมีแต่คนให้มาผมไม่ได้ไปวิ่งหาเลยนะแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าบุญบารมีที่ผมมีกิ่งปวเรศองค์แรกที่มาคล้องคอนะแล้วก็หลังจากนั้นมาพระเข้าหาว่าพระดูดพระผมไม่จริงเหรอวะ จริงเว้ย วันนี้ผมมีสมเด็จร่วม20องค์คุณรู้ป่ะแล้วแต่ละพิมพ์นะ แบบเซียนร้องเจี๊ยกเอาแค่นี้แล้วกันนะ แต่ไม่ได้มีไว้เพื่อขายไงเพราะผมก็เลยไม่ถูกเดือดร้อนกับราคาของพระ นะครับดังนั้นวันนี้อย่าลืมว่าเฮ้ยคนผมรวยแล้วผมมาสะสมพระแล้วผมก็ไม่ได้เสาะหา พระมาเองแล้วก็มาแล้วก็ แหล่งที่มาชัดเจนนะครับเนื้อหาได้ พิมพ์ได้ ประวัติได้โอเคเอาเก็บไว้แต่ว่านี่ไม่ไหวแล้ว สายเกจิผมแทบจะไม่รู้จักเกจิดังในเมืองไทยเลยผมจะได้หลวงพ่อผางมาเนี่ยโอเคหลวงพ่อผางเคยมีในตอนเด็กเคยไปกราบท่านตอนเด็กนานแล้ว นะครับไปงานศพท่านด้วยตอนเด็กๆเพราะที่บ้านรับถือแล้วก็พาไปก็มีอยู่2 องค์ อย่างหลวงพ่อผลนี่ก็เพิ่งรู้เมื่อวานนี้มีพี่มาดูพระแล้วว่าโอ้ยมาร์คมีด้วยเหรออะไรเงี้ยก็เอาพระที่มีให้ดูว่าเนี่ยที่สะสมเก็บไว้หลังๆนะไอ้ส่วนที่มีอยู่ที่บ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ อีกเยอะแยะเป็นขันๆเป็นองค์ๆไม่เคยสนใจนะที่บ้านผมมีเยอะแยะมากมีสมัยเชียงแสนธราวดีมีพระบูชาโต๊ะหมู่บูชาอย่างใหญ่โตไม่ได้สนใจ มีคนถามพี่มาร์คเล่นพระมาเพิ่งจะเอาจริงๆนะ เพิ่งจะมาสะสมเนี่ยผมแค่ประมาณไม่เกิน6 เดือนหรอก สมัยก่อนไม่ได้สนใจแต่เคยมีพระที่เริ่มขึ้นคอเนี่ยประมาณปีหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็พระเข้ามาบอกโอ้โหพี่แค่ระยะเวลาสั้นๆพี่มีขนาดนี้บอกสาบานได้ไม่เคยเสาะหา มาเองทั้งหมดเห็นไหมครับหลวงพ่อผลวัด ดักขนุนนะ ดักขนุนนะดักขนุนนะเขียนชัดๆให้หน่อยนะไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แต่น้องให้มาก็เก็บไว้โอ้พี่เก็บไว้นะผมมี2แบ่งให้พี่หนึ่งเฮ้ย แสดงมันต้องรักเราจริงมันถึงให้2มันมีแค่2มันแบ่งให้1แสดงว่าต้องเป็นเอาละของเขารักเขาถึงให้เรามาแสดงเขารักเราก็เก็บไว้ ก็เก็บไว้ในกล่องอ่ะ เมื่อวานก็ติดไปด้วยแล้วก็ให้เซียนดูก็เอ้ยเอามีองค์นี้ด้วยก็เลยรู้จักกันเองผมลืมไปด้วยเลยพระอะไรนะครับนะ อันนี้บอกเลยก่อนว่าการเล่นพระหนึ่ง บางคนจะเข้ามาเล่นพระเพื่อหวังรวยคุณจะจนเพราะคุณคิดจะเข้ามาหากำไรจากพระไง เซียนบางคนเนี่ยวันนี้ก็มองหาพระเพื่อจะจับถูกปล่อยแพง ฉะนั้นมันก็เลยคุยกับผมไม่ค่อยรู้เรื่อง ผมไม่ได้คิดจะเช่าพระแต่พระมาเองโอเค ได้เก็บมาก็เก็บตอนนี้มี20กว่าองค์แล้วพระสมเด็จแล้วก็เช็คมาแล้ว ผ่านทุกองค์โอเค ผ่านทุกองค์มีเกศชัยโยมีบางขุนพรหมไอ้บางพรหมไม่มีนะไม่มี แต่ว่าสมเด็จวัดระฆังนี่เพียบ นะแล้วก็มี หลวงปู่ทวดก็มี 3-4 องค์มั้ง ต่างเตารีดมีรุ่นหนึ่งเนื้อว่านกากยายักษ์อะไรนะก็มีอยู่นะครับแล้วก็หลวงพ่อเงิน มีอะไรกัน ก็แค่เด่นๆแค่นี้ที่เหลือก็ไม่มีละพอละงั้นผมเชื่อว่าวันนี้ผมมีพระดีที่บางครั้งบางองค์เซียนไม่มี หรือมี ก็ไม่เท่าที่ผมมี <laughs> พอนะครับจบ แค่ลบคำสบประมาท อันนี้คือเป้าหมายในชีวิตผมแค่นั้นเองว่านะถ้าในเรื่องวงการพระถ้าผมมีก็ต้องสุดยอดเท่านั้น ผมเชื่อว่าเซียนไม่มีปาวเลศนะผมเชื่อว่าเซียนไม่มีกิ่งปาวเลศรุ่นที่ผมมี ให้มึงไปหาให้ตายถ้ามึงจะได้มามึงก็ต้องแพงชิบหาย นะครับ กิ่งปาวเลศนะครับ ราคาที่ประมูลล่าสุดนะคือ36 ล้าน บางองค์เป็น100 ล้านนะ กูพอใจแล้วกูมีขนาดนี้แหละมึงมีปัญญาซื้อหรอพระ30 ล้าน เซียนอ่ะ ถ้าเซียนซื้อพระเข้าไปต้องซื้อเพื่อจะไปปล่อยต่อนะถ้าก็ปล่อยแล้วขาดทุนเขาคงไม่ซื้อ นะแล้วเซียนบางคนบอกว่ากิ่งปาวเลศมีแค่30 องค์ในโลกโอ้โหพัทโทเอ้ย พี่ไม่เคยเห็นแล้วพี่ไปบอกว่ามีแค่30 องค์บางคนก็มีเป็นร้อยมีเป็นพันก็ยังมี เงินเขาถึงครับ แล้วเขาก็เก็บสะสมไว้เป็นสมบัติประจำตระกูลนั้นมีอยู่แล้วผมยืนยันว่ากิ่งปาวเลศผมเห็นมาแล้วเป็นพันองค์ แต่เขาไม่ขายอ่ะ มันก็เลยไม่เข้าสู่ตลาดนั่นเองเพราะว่าเป็นจักรพรรดิพระกิ่งเขาเก็บไว้ แล้วบางคนก็มีเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ นะ จบไหมนั้นคุยเรื่องกิ่งปาวเลศไม่ต้องมาเอ้ย ทนอย่างมาร์กจะมีก็กูมีอ่ะ แล้วกูก็เช็คมาแล้วด้วยนะไปให้เจ้าของพิพิธภัณฑ์ก็ดูเอ้ยเอามาร์กมีได้ไงอ๋อผมรู้จักท่านหนึ่งท่านหนึ่งเขาเป็น จบพอ นั้นเซียนพระไม่ต้องคุยกูมีของดีแล้วจบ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 ไปคุยไม่คุยนะเซียนพระไม่ต้องพี่เอาไปให้คนนู้นดูยังเนี่ยไม่ต้องเสือกมาดูของกู ทำไมกูต้องไปแห่เซียนกระจอกคนนั้นดูพระกูด้วยกูไม่ให้จับซะด้วยซ้ำเป็นเสนียด เซียนพระบางคนผมให้จับพระผมนะบอกมือมึงเป็นเสนียด มือมึงไม่ซื่อสัตย์ มือมึงแม่งหลอกลวงมึงค้าขายพระเนี่ยมึงไม่เคยซื่อสัตย์มึงจับถูกขายแพงดังนั้นอย่ามายุ่งกับผมมาบอกแค่นี้กัน กูแค่ต้องการเอาชนะแล้วกูจบแล้ว สำหรับกูเรื่องพระกูจบแล้วกูมีแล้วกูพอแล้วกูไม่ต้องการกูไม่ต้องอะไรมากกว่านี้ นะ ดังนั้นโอเคเนาะ แล้วเซียนพระคือที่ส่งข้อความคือ โอเคทักทายกันธรรมดานะแต่ว่า หนึ่งอยากคุยผมในเรื่องของการ ที่จะมาเสนอขายพระผมหรืออยากช่วยในการลองวิชากับผม นะผมมีเรื่องที่ต้องทำเยอะแยะไม่นะมานั่งท่องตำหนิพระเรา ผมอยากจะดูพระทั้งองค์ผมพี่ดูให้หน่อย โอ้โหคนนี้แม่ง ผมว่าในวงการพระ รู้จักดีแต่แกไม่ชอบเปิดเผยตัวนะ งั้นผมจบแล้วนะเรื่องพระคือไม่ต้องมาแน่จริงมึงเอาไปให้นู้นเนี่ยคุยไปไกลๆส้นตีนไอ้สัส อาจารย์กูเนี่ยแม่งเหนือกับพวกที่เซียนพระที่ตามตลาดนะกูจะต้องมาให้ดูแต่วันนี้เมื่อวันนี้คนนี้เขายืนยันว่าไอ้นี่ของมาแท้ 1,000,000%เอาคอเป็นประกัน จบแล้วงั้นวันนี้ไม่ต้องมา ของมึงถ้าประจงนะส้นตีนนะถ้าประจงนะประชันไอ้เหี้ย นะเบื่อไอ้เซียนกระจอกพวกนี้ชิบหายแล้วนะไอ้พวกที่จะค้าพระ มึงคิดจะค้าพระไงมึงอย่ามาคุยกับกู นั่นแค่นั้นเองคนเราบอกแล้วเป้าหมายในชีวิตไม่เหมือนกัน เป้าหมายในชีวิตผมวันนี้คือผมอยากจะทำความดีเพื่อแผ่นดิน เป้าหมายในชีวิตมันครบได้ครบกันหมด เป้าหมายประจำวันวันนี้ต้องทำวันนี้ต้องสั่งของวันนี้ต้องจ่ายเช็ควันนี้ต้องโอนเงินนี่คือเป้าหมายในแต่ละวันที่กำหนดว่าเฮ้ยเช้ามา อันดับแรกนะถ้าไม่มีธุรกิจอะไรไลฟ์สด แต่ถ้ามีธุรกิจไปทำธุรกิจให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาไลฟ์สดอันนี้คือเป้าหมายชีวิตของผมในแต่ละวัน นะครับแล้วหลังจากไลฟ์สดจบก็ไปทำภารกิจ ก่อนนอนถ้ามีเวลาก็ต้องไลฟ์สดอีกหนึ่งครั้งนี่คือเป้าหมายในชีวิต แล้วอะไรเป้าหมายของผมคือการทำคลิปแต่ละคลิปเพื่ออะไรเพื่อสร้างแนวคิดให้กับผู้คน ให้เขาฟังแล้วก็เกิดปัญญาผมไม่ใช่พระแต่มีพระหลายๆองค์ไม่สามารถเทศได้แบบผมเข้าใจไหม พระบางองค์นะครับ คือเทศแล้วก็มอมเมา ทำให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาแต่ไม่สร้างปัญญาสร้างแต่ศรัทธาแล้วก็เอาเงินบริจาคเข้าวัดพระบางองค์จะเป็นแบบนั้นผมนึงไม่ค่อยฟังด้วยแต่พระที่สอนคนให้เกิดปัญญาสามารถแก้ปัญหาชีวิตได้ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวได้ผมจะเลื่อมใสพระประเภทนี้แต่พระที่คุยแต่เรื่องพินิหารเรื่องนรกสวรรค์เรื่องจะได้บุญเยอะต้องสร้างบารมีอะไรผมไม่ต้องอ่ะผมไม่ฟังพระพวกนี้แล้ววันนี้ผมเป็นฆราวาสนี่สิ่งที่ผมพูด มันก็เหมือนกับ หลักของทางศาสนาหลักของ ธรรมะเหมือนกัน เพราะผมบอกแล้วว่าธรรมะคือธรรมชาติ นะ ธรรมะของ พระพุทธเจ้านี่คือธรรมชาติ เพื่ออะไรเพื่อเป็นเรื่องที่ให้คนเราสามารถอยู่กับธรรมชาติได้ นะ ผมก็เลยเนี่ยสิ่งที่ผมไลฟ์สดทุกวันเนี่ยผมไลฟ์สดโดยหลักธรรมะแต่เป็นการเทศแบบมนุษย์ ไม่ได้เทศแบบพระผมไม่ต้องการโกนหัว ไม่ต้องการห่มเหลือง วันนี้ผมเชื่อพระหลายๆคนยังสอนญาติโยมไม่ได้ครึ่งหนึ่งที่ผมสอน พระไม่เคยสอนให้คนต่อสู้กับตำรวจ ใช่ไหมแต่หลวงพ่อมาร์ค <laughs> พอผมเป็นอะไรเป็นฤาษีใช่ไหมเป็นอะไรดีวะ ผมบอกแล้วถ้าเกิดผมจำเป็นวันหนึ่งต้องสละ ทางโลกเพื่อเข้าทางธรรมเลยผมจะไม่บวชนะแต่ผมขอเป็นนักพจน์แล้วกัน <laughs> ผมไม่ต้องมานั่งคอยโกนหัวผมจะได้ไว้ผมยาว ผมก็กินเหล้าได้ <laughs> ขอเป็นนักพจน์ว่าการกินเหล้านะก็กินเพื่ออะไร ความบันเทิงในชีวิตก็ไม่เป็นไรใช่ไหมอย่างน้อยช่วงก่อนนอนดื่มไวน์สักแก้วใช่ไหม ผมก็อาจจะตั้งนิกายขึ้นมาเองแล้วกันนะ แต่ผมนับถือพุทธแต่ผมขอเป็น แนวทางของผมเองในการเข้าหาพระธรรมเนี่ยผมขอเข้าแบบตัวเองเรื่องไหนที่มันตึงไปผมก็ไม่เอานะเรื่องไหนที่ทำแล้วมันไม่ทุกข์ก็เอา <laughs> จะเป็นนั่งเจริญภาวนาสวดมนต์แต่ว่าขอจิบไวน์ไปด้วยนะ <laughs> อันนี้นะ โอเคนี่มาพูดถึงเป้าหมายชีวิตในกำหนดไว้แล้วไปถึงวันนี้ผมกำหนดเป้าหมายผมตลอดเวลามีทั้งระยะสั้นระยะยาวและระยะกลาง เป้าหมายประจำวัน เป้าหมายประจำปี นะเป้าหมาย ในบั้นท้ายของชีวิตผมวางไว้หมดแล้วเป้าหมายแล้วจะไปให้ถึงนะครับ โอเคนั้นวันนี้นะถ้าใครเป็นนักเลงพระจะคุยกับผม จับจริตให้ถูก ถ้ามาสายเซียนเดี๋ยวมึงได้เรื่องนะกูเกลียดเซียน กูเกลียดเซียนเพราะเซียนมันเคยกวนตีนกู เคยดูถูกกูกูเกลียดเซียนพระ นะครับนะฉะนั้นบางคนไม่รู้จักกันก็ต่างคนต่างอยู่ดีแล้วถ้าคนไหนมีโอกาสได้รู้จักกัน ก็อาจจะเป็นวาสนาที่ต้องได้เจอกันเซียนดีๆ ถ้ารู้จักกันแล้วรู้สึกคบกันแล้วถูกหาชอบพอก็โอเคคบเป็นเพื่อนได้ แต่มีเซียนที่เหี้ยบางคนกูจะชาตินี้มึงกับกูไม่มีทางเดินทางเดียวกัน และกูจะไม่ไปยุ่งกับมึงด้วยแล้วมึงก็ไม่ต้องเสือกมายุ่งกับกูอีก เอาเป็นว่าวันนี้กูมีพระที่กูมีและดีกับมึงก็พอ มึงมันยังเป็นแค่เด็กจับพระ มีนายทุน เห็นไหมครับ มีนายทุนอยู่ข้างหลังแล้วก็ไปเที่ยวจับพระถูกมาขายแพง กระจอก กระจอก มันคนละเลเวล ผมไม่คบคุณแน่นอน นะครับ ผมรู้สึกเสียดายนะครับ ถ้าจะเอาเวลาไปคบคนแบบนี้ไม่คบ หัวละคนอย่างกูมีเป้าหมายชีวิตที่ใหญ่กว่านั้นเยอะวันนี้ผมมีพระดีๆครอบครองพอแล้วนั้นผมแค่ต้องการชนะเซียนกระจอกที่ว่าวันๆมึงไม่มีเหี้ยอะไรทำนั่งจับพระถูกไปขายแพง นะครับแล้วนั้นอย่ามาเทียบชั้นกับกูอีก ไม่คุยด้วย และคนที่จะเข้ามาคุยผมต้องการคบคนสะสม คุยกันเรื่องประวัติศาสตร์เรื่อง อะไรแต่ที่มันมีประโยชน์ไม่ได้คิดว่าจะมาค้าขายมาค้ากำไรเรื่องพระเรื่องเจ้ามันไม่ใช่มันเป็นวัตถุมงคล มันไม่ใช่สินค้า วันนี้นะฝากนะครับ คนพันเอ็กใช่ไหมวันนี้รู้สึกว่านะคุณนิรันดร์ก็ เป็นคนที่คอยตัดคลิปผมไปก็ฝากคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะว่า อันนี้คือสไตล์มาร์คพิทบู นั้นดีที่สุดอย่ายุ่งกับผมดีที่สุดปล่อยผมผมมีอาจารย์ดีผมบอกโชยหมดแล้วว่าผมมีอาจารย์ดี แต่ผมไม่ได้คิดจะไปยุ่งในธุรกิจค้าขายพระใครอยากได้อยากอะไรโอเคคบกันแบบเพื่อนเอา อยากได้แบ่งองค์นั้นองค์นี้ หรืออยากให้ช่วยหาบอกมาเดี๋ยวหาให้ไม่ยาก แต่ไม่เอาแบบประเภทธุรกิจผม ไม่ใช่ ซื้อขายพระมันเป็นบาปใช่ครับคุณสุเทพบุญจริตคุณพูดถูกครับ เห็นไหมคนที่แม่งเสาะหาในชีวิตเพื่อจะอะไรเพื่อจะไปเล่นพระเพื่อจะรวยไหมมันไม่มีพระดีๆเข้ามาแต่ผมไม่ได้ มันมีแต่องค์ดีๆไหลเข้ามาเมื่อวานก่อนเจอคุณพายัพชินวัตรเอามาร์คเล่นพระด้วยเหรอ อ๋อไม่ได้เล่นหรอกพี่แค่สะสม เดี๋ยวผมจะแบ่งให้ รู้จักคุณไหมคุณพายัพชินวัตรน้องชายคุณทักษิณชินวัตร เดี๋ยวจะแบ่งให้ เอาแบบเพศแบบสากลนิยมไปเลย จะได้อันเนี้ย เขาจะได้ไม่มายุ่งกับคุณ เป็นไง เป็นไงเจ๋งไหม <laughs> พอโอ้ไม่เอาหรอกพี่ เกรงใจครับเอาเก็บไว้เพื่อจะนะคือพระคุณมันมีดีแต่บางทีเซียนมันไม่รู้จัก แต่ถ้าองค์เซียนมันเห็นมันร้อง นะครับเอาอย่างพระของท่านทักษิณไอ้ท่านพายัพเนี่ยมีองค์ใช่ไหม ที่สมัยก่อนคนหัวเราะเยาะพระที่มีหน้าตาใช่ไหม พระที่มีหน้านึกออกไหม สมเด็จที่มีหน้าคนเห็นแล้วก่อนหัวเราะแต่ คุณพยัพซื้อมา30 ล้าน ตอนนี้หัวเราะไม่ออกเลยใช่ไหมครับ หัวเราะไม่ออกเลยใช่ไหม แล้วก่อนเซียนบอกว่า เฮ้ยองค์นี้ไม่มีนะแบบพิมพ์นี้ไม่มีไม่เคยเห็นไม่มีหรอกปี๊บ แต่องค์นี้30 ล้าน พระที่มีหน้านึกออกไหมครับ สมเด็จที่มีหน้าตรงนี้พระสมเด็จจะหน้าเรียบๆใช่ไหมแต่องค์นี้มีหน้าผมมีอยู่องค์คุณเชื่อไหม ผมมีอยู่องค์นึงแบบเดียวกันเป๊ะ เป๊ะเดียวกับของพี่พายัพมีอ่ะเป็นไง จบไหมครับ องค์นี้นะผมไม่รู้หรอกของผมเท่าไหร่แต่ว่าของพี่พายัพที่แกบอกแกเช่ามา30 ล้านแต่ตอนนี้แกปล่อยไปแล้วเนี่ย พี่แกจะปล่อยไปแล้ว ปล่อยไป25 ล้าน โอเคป่ะ จบไหมครับ จบไหมครับ องค์นี้นะได้ข่าวว่าประวัติเช่ามา5 ล้าน แต่พี่พยัพก็อยากได้ก็เช่าไป30 ล้าน แล้วตอนหลังก็มีคนมาขอหักคอกันไป25 ล้านแกว่าอ่ะ เพื่อมิตรภาพขาดทุน5 ล้านไม่เป็นไรคือคนแบบนี้ก็มีเงินเป็นพันๆล้าน การขาดทุนให้เพื่อน5 ล้านซื้อขายปล่อยเพื่อนมิตรภาพ เอาไป25 ล้าน ผมมีองค์หนึ่งเอาแค่นี้ <laughs> พอละ พอยังจบยัง แล้วองค์แบบเดียวกันน่ะเขาซื้อขายกัน30 ล้านแล้วของผมอ่ะผมไม่ได้ซื้อขายผมก็ไม่รู้จะซื้อขายเท่าไหร่ก็ผมมีแค่เก็บไว้พอ นี่ นั้นผมบอกว่านั่นในเรื่องพระไม่ถ้าคุยกับผมคุยแบบเนี้ยคุยกันรู้เรื่องถ้าคุยไม่คุยไม่รู้เรื่อง อ่ะ ไปต่อนะครับนี่คือเป้าหมายชีวิตอีกเหมือนกันในหัวข้อนี้คือกำหนดเป้าหมายแล้วไปให้ถึง ผมเคยวันหนึ่งผมเคยถูกเซียนพระแม่งบุกหยามใช่ไหม วันเปิดตัวพระพาคนมาล้อมมาอะไรผม ชีวิตกูมันจะยุ่งอะไรกูจะเชื่ออะไรไม่เชื่ออะไรก็เรื่องของกูมึงไม่มีสิทธิ์ที่มาตัดสินกูเลย ใช่ไหมมึงจะมาตัดสินว่ากูจะต้องเชื่อว่าเรื่องพระเวสสันดรเป็นความจริงก็กูไม่เชื่อ กูว่ามันเป็นนิยายอ่ะกูไม่เชื่อ มึงว่าจริงหากูไปดูหมิ่นพระพุทธเจ้าเลยมันเกี่ยวอะไรกันวะพระเวสสันดรพระเวสสันดรพระพุทธเจ้ากับพระพุทธเจ้า ไม่มีใช่คนเดียวกันแน่นอน ไอ้คนแต่งนิยายมึงรู้มึงเคยตามเสด็จเหรอว่าชาตินั้นท่านไปเกิดเป็นอะไรชาตินี้มึงเคยตามเสด็จเหรอมึงก็แม่งโม้มาเขียนเป็นตำรานิยายมากูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อเรื่องพระเวสสันดร ถามว่าเป็นสิทธิ์ของผมไหม มันเป็นสิทธิ์ของผมนะ แล้วกูมีสิทธิ์อะไรที่มาตัดสินมึงต้องเชื่อก็กูไม่เชื่อไอ้เหี้ยแล้วมันถึงมาหยามกันนะหยามศักดิ์ศรีกันวันนี้ผมว่าโอเค สักวันหนึ่งกูจะเอาชนะเซียนพระกระจอกเหล่านี้ กูจะต้องมีพระที่เหนือพวกมันมี และกูก็จะไม่ขายด้วย มันเจ็บปวดตรงนี้คือกูมีเหนือกว่ามึงและกูไม่ขายแดกด้วย และกูไม่คิดจะต้องทำกำไรด้วย ผมชนะแล้ววันนี้ผมบรรลุเป้าหมายวันนี้ผม เป็นที่ยอมรับในวงการพระเครื่องชั้นสูง นะไม่ใช่วงการเซียนนะ วันนี้ผมอยู่ได้รับในการในคนที่เล่นพระระดับสูงสูงเขายอมรับว่ามาร์คของจริงในวงการพระ ผมคุยกันระดับที่เขามีพระองค์ละ30-40 ล้าน ผมไม่ได้มีเวลาไปนั่งเล่มึงเอาไปไอ้ให้เซียนนี่ดูเซียนโอ้ย ถุย <laughs> นี่ไงเป้าหมายระยะผมคิดดูผมต้องทนเรื่องนี้มากี่ปี ผมต้องทนเรื่องนี้มากี่ปีมันคือความอดสูในชีวิตครั้งหนึ่งผมถูกเซียนพระมาหยาม เพียงเพราะผมเชื่อไม่เหมือนเขา นั่นคือความอดสูในชีวิตครั้งหนึ่งเฮ้ยกูถูกมึงเป็นใครวะ มึงมาอะไรกับชีวิตกู มึงมาบังคับกูต้องอย่างนั้นต้องงี้เหรอวะเพื่ออะไรนะแล้วผมก็ได้รู้ใจคนบางคนเฮ้ย ผมแม่งถูกขนาดนี้มึงไม่เคยปกป้องกูกัน นะครับแล้วมึงบอกมึงเป็นนายพลใหญ่โตแต่ว่าโดนเซียนพระบุกมาหยามหน้าถึงวันที่มีการประชุมพรรค แต่พวกคุณไม่กล้าที่จะแสดงการปกป้องผมก็เห็นรู้แล้ว วันนี้ผมก็รู้จิตใจของแต่ละคนแล้วเฮ้ย หลายคนเข้ามาในชีวิตผมเพื่อประโยชน์